ก็ยังว่าแหละครับ ชีวิตต่างก็ต้องเดินทาง ในที่สุด เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของปีสี่ สุดท้ายนี้ก็แค่อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ฝันให้ไกล บินให้สูง จนกว่าถึงวันที่เราได้พบกันใหม่อีกครั้ง
มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกัน มีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลาโชคชะตาให้เรามาพบสิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอ ให้เป็นเสี้ยวนาทีใดมองย้อนไปไม่เสียใจจะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย จดจำทุกเสี้ยวนาทีที่เราได้ข้ามผ่านเหตุการณ์ที่เหมือนเกิดขึ้นเมื่อวานจะไม่หายไปมันเป็นเหมือนฝันที่เราได้พบเรื่องราวมากมายฉันโชคดี ที่ไหนไม่ว่าไกลๆก็ไปกับเธอไม่หวั่นก็เพราะว่าเรามีกันและกันไม่ว่าสุขหรือทุกข์ใจมันดีแค่ไหนที่เราได้ร่วมเดินทางผ่านมาด้วยกันมันมีเรื่องราวมากมายที่เจอผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกันมีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลาโชคชะตาให้เรามาพบสิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอให้เป็นเสี้ยวนาทีใดมองย้อนไปไม่เสียใจจะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย หากมองย้อนมาที่เดิมที่ที่เราเคยอยู่ก็รู้ว่ายังมีความหวังดีและยินดีทุกครั้งไปมันทำให้ฉันนั้นรู้ว่าโชคดีแค่ไหนที่มีกันมัน มีเรื่องราวมากมายที่เจอผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกันมีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลาโชคชะตาให้เรามาพบสิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอ ให้เป็นเสี้ยวนาทีใดมองย้อนไปไม่เสียใจจะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลยมันเป็นครั้งเดียวมีแค่ครั้งเดียวเกิดขึ้นครั้งเดียวมีแค่ครั้งเดียวมันเป็นครั้งเดียวมีแค่ครั้งเดียวเกิดขึ้นครั้งเดียวมันมีเรื่องราวมากมายที่เจอผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกันโชคดีแค่ไหนที่มีเธอมีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลาโชคชะตาให้เรามาพบสิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอให้เป็นเสี้ยวนาทีใดมองย้อนไปไม่เสียใจจะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลยมีแค่ครั้งเดียวก็ไม่เสียดายเลยมีแค่ครั้งเดียวมีแค่ครั้งเดียวจะไม่เสียดายเลยมีแค่ครั้งเดียวจะไม่เสียดายเลย
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆปีสี่ที่จบการศึกษาด้วยนะคะ พี่ๆได้ผ่านช่วงเวลาของการเรียนที่หนักหน่วง ฝึกฝนทักษะ และอุทิศเพื่อวิชาชีพพยาบาลจนสำเร็จ
ขอให้พี่ๆก้าวสู่เส้นทางสายอาชีพด้วยความมั่นใจ มีพลังในการช่วยเหลือผู้ป่วย และพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและมีความสุขในทุกๆวันนะครับ ขอแสดงความยินดีครับ
ชีวิตวัยมหาลัยกำลังจะสิ้นสุดลงและเข้าสู่ช่วงวัยทำงานแบบเต็มตัวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนนักศึกษาชั้นปีที่สองค่ะ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่พี่ปีสี่ที่กำลังจะจบใหม่ด้วยนะคะ ขอให้พี่พี่โชคดีในวันจบการศึกษา และอนาคตข้างหน้ามีแต่รอยยิ้มค่ะ
Congratulations นะคะพี่ปีสี่
ใช่ค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกด้าน เป็นพยาบาลวิชาชีพแบบแข็งแกร่งนะคะ
ดีใจด้วยนะคะพี่ Congratulations
สวัสดีครับ ขอแสดงความยินดีกับพี่ปีสี่ที่จบการศึกษาในครั้งนี้ครับ ขอให้พี่ปีสี่มีความสุขมากๆนะครับ
โอเค ผมก็สวัสดีนะครับ ก็ congratulation นะครับ ก็สำหรับปีสี่ก็ขอให้โชคดี และก็ประสบความสำเร็จนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆปีสี่ทุกคนด้วยนะครับ ที่ประสบความสำเร็จในก้าวแรก
ขอให้พี่ๆประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ
ขอให้เจอเพื่อนร่วมงานดีๆนะคะ
ขอให้เงินเดือนพวกพี่ๆปังๆนะคะ
ขอให้ทุกคนเอ็นดูพี่ๆนะคะ
ขอให้พี่ๆได้ทำงานในโรงพยาบาลที่พี่ๆตั้งใจไว้นะคะ
ขอให้ความสำเร็จในวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในอนาคตนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ
มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกัน มีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลาโชคชะตาให้เรามาพบสิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอ ให้เป็นเสี้ยวนาทีใด มองย้อนไปไม่เสียใจ จะเป็นภาพทรงจำ ที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย